อ่าสวัสดีครับสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับเมื่อนี้ก็ สโลแกนนะฮะเก่าครับเลี้ยงสามเดือนกินสามนาทีนะครับ เมื่อนี้พาพี่น้องเฮาเบิ่งกัน ใหญ่บอนะครับบอใหม่สองบอ อ่าตอนนี้ผมกับเฟื่องบ่มีนะครับเปลี่ยนใหม่ครับนี่ เป็นตะไคร่นะครับตะไคร่ ตะไคร่เฮาใส่ กะสิมีอย่างแน่นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับบอใหม่ล่าสุดเลย ไอ้กิ๊กกิ๊ก อันดับแรกก็ ห้อยด้วยแป้งหมาครับ แป้งหมา แป้งหมาในการหมดกันนะครับเนาะ ต่อไปกะ แกบครับ แกบตั้งหนึ่งถ้วยก็น่าจะพอนะครับ ไม่ต้องให้หลายครับอากาศตอนนี้ก็ร้อนๆอยู่ฝนก็มีแน่นะครับเนาะ แล้วก็ ตะไคร้เฮาก็เฮ็ดแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องไปหั่นไปอย่างมันนะครับเดี๋ยวมันจัดการของเองมันเอง ดับกลิ่นพร้อมนะครับเนาะหนาคือเขาหนาฝนแล้ว ครับใส่เลย เดี๋ยวก็จะจับหนูมาใส่นะครับ เพราะว่าบอน มันก็บ่ได้ เปลี่ยนดูบันไดนะครับเนาะ พอดีผมก็เลยมีเวลาก็เลยมา เปลี่ยนนะ จริงๆมันได้อาทิตย์ละครั้งนะครับ <laughs> ทฤษฎีนะครับ อืมทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้ง ทฤษฎีนั่นแมนครับ ถ้าปฏิบัติบ่แมนเนาะครับ <laughs> อันนี้ผมก็เป็น ลักษณะเป็นกระเบื้องครับ กระเบื้องปิด เดี๋ยวก็เดี๋ยวจับหนูมาใส่ครับทำความสะอาดแล้ว ง่ายบ่ มันโดนเกินมันก็สิ บ่ทับบ่เซิงกันหรือเปล่าครับ <laughs> ทีแน่มันสกปรกนะครับเนาะ ก็เลยเปลี่ยนสถานที่ใหม่ เพื่อมันคึก นะครับ อันนี้ก็แล้วครับเนี่ย ง่ายๆ เดี๋ยวผมก็สิไปเบิ่งหม่อง ที่ว่ามันใน ทำความสะอาดนะครับเนาะ เดี๋ยวอันนี้ก็ให้เบิ่งไปสักพักนะครับเนาะ แล้วอีกบ่อนึงผมก็สิ ทำความสะอาดก่อน ประมาณนี้ครับเนาะบ่ยาก ใส่เวลาแป๊บเดียว ตัวนี้ผมก็เป็นกระเบื้องเก่าครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ว่าเฮ็ดแล้วเราต้องทำความสะอาดจังได อันนี้ก็น่าสิเป็นเดือนครับ บ่แม่นอาทิตย์ละครั้งดอก <laughs> ครับ ทฤษฎีแม่น แต่ปฏิบัติบ่แม่นนะครับเนาะ เฮ็ดได้ก็ดีแล้วครับอาทิตย์ละเทื่อละเทื่อนี่ก็โอ้มันก็ดีโพดแล้ว แต่ส่วนมากก็บ่ได้เฮ็ดดอกครับ ทั้งเทื่อเดือนสองเดือน ทั้งเทื่อออกลูกแล้วครับ ทับเดือนหนึ่งให้มันออกลูกก่อน เอาลูกอีกเดือนหนึ่งเป็นสองเดือนครับ จึงทำความสะอาด แต่มีเวลาก็เฮ็ดแห้งดีนะครับเนาะ หนาบ่หนาบ่ครับเนี่ย แต่มันแห้งนะครับบ่เปียก บ่อเนี่ยบ่ต่ำกว่าสองเดือนครับ บ่มีกลิ่นครับบ่บ่เปียกถ้าบ่เปียกอาจสิมีกลิ่น เพราะผมเอาตะไคร้เฮ็ดก็คือว่า <laughs> เฟืองบ่มีครับผมบ่ได้เอาไว้ เกี่ยวข้าวบางปีใหม่ผมบ่ได้เอาเก็บไว้หลายมันก็เลยเบิดครับ ตะไคร้ก็ดีครับตะไคร้ใบเตย รับกินใส่ได้ เห็นบ่ครับนี่ เห็นตัวมันดำบ่ครับนี่แต่มันโดนเนาะนี่ แต่ก็บ่มีผลหยังกับหนูเขาดอก แต่ก็เบิ่งบ่สะอาด อืม เห็นบ่ครับ ตัวมันดำหน่อยๆ แต่ผู้ใดมีเวลาดูก็เฮ็ดดูๆก็ดีครับเฮ็ดอาทิตย์ละเทื่อ แห้งได้แห้งดี ทางผมบ่ได้หรอกครับ <laughs> แต่แต่ว่างครับ ทั้งแท้กับหนูออกลูก เฮาผสมไว้เดือนหนึงแล้วหนูออกลูกอีกเดือนเป็นสองเดือนครับ ย้ายลูกย้ายแม่จังทำความสะอาดเทื่อนึง แต่ว่าการทำการนั้นเขาก็ทนโดนร้ายก็มี อี เอ็ม ครับ ดับกลิ่นพร้อม ต้องใส่เลย แป้งหมากับกันมดครับ แป้งหมาก็ต้องใส่ แป้งหมาพอใส่เดี๋ยวก็มดขึ้น งานเข่าครับ อันนี้ทำความสะอาดแล้วก็ทิ้งไว้จักมือสองมือครับ ขาเชื้อหน่อยนึงแป้งหมาลง แล้วก็เตรียมสุดไม้ลงเลยครับ ใส่เวลาบ่ดนแต่ว่าสิมีเวลาเฮ็ดบ่ <laughs> ถันบ่เขาขัดมันดีๆนะครับ เขาใส่ขัดมัน ขัดมันดีๆมันก็สิบ่ติดหลายครับ มันก็สิมีนิดหน่อย เขาก็อาชีพสร้างเขาครับ นี่ เรียบร้อย ขัดมันดีๆมันสิบ่ติดครับ ครับเรียบร้อย ง่ายๆครับ ง่ายๆแต่มีเวลาเฮ็ดบ่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะให้แวบไปเบิ่งกัน สุดแถวลงนะครับเนาะ อันนี้ก็ที่ มือนี้กันครับนี่ ใต้เบื้องบอลนี่ก็ครับ เดี๋ยวต้องยกอันนี้ออกครับ มันมืด ภาพบ่งามเขาก็ ครับ ตะไคร่นี่ก็ดีครับ ดับกลิ่นได้สุดยอด ยามเวลาขัวก็ใส่ตะไคร่นะครับ <laughs> ใส่ประโยชน์หลายอย่าง นี่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วคร่าวๆใส่เวลาประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ต่อหนึ่งบ่อ อ่าสมัครก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วสวัสดีครับ